การเคารพซึ่งกันและกัน ในทุกความสัมพันธ์ ที่จะผูกพันยั่งยืนได้ ปัจจัยสำคัญกลับไม่ใช่ฐานะ การงาน ความร่ำรวย ชื่อเสียง แต่เป็นการเคารพซึ่งกันและกัน เพราะต่างมีความตระหนักว่า 1. คนทุกคนเกิดมาพร้อมกับคุณค่า ความเป็นมนุษย์ 2. เราล้วนแตกต่าง ความแตกต่างคือความงดงามให้กับโลกใบนี้ 3. ทุกชีวิตคือจิตวิญญาณในร่างมนุษย์ ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง จงให้โอกาสกับทุกๆคน 4. ความรัก ความเมตตา ควรมาก่อนกฎเกณฑ์ ความถูกต้อง และต้องมีทั้งสองอย่าง ควบคู่กันเสมอ 5. การเชื่อมโยงด้วยไมตรี มีความเป็นพี่น้อง ผองเพื่อนกัน เป็นสิ่งสำคัญในช่วงเวลานี้ ต่อความขัดแย้ง ซึ่งเกิดขึ้นมากมาย 6. แก่นแท้ของความจริงสูงสุด คือ ปัญญา กรุณา มีอยู่ในตัวเราทุกคนอย่างเท่าเทียม ผู้รู้แจ้งย่อมมีเมตตา ผู้มีเมตตาย่อมรู้แจ้งความจริง ซึ่งแสดงออกเป็นความเคารพต่อชีวิตนั่นเอง 7. เมื่อเคารพตนเอง ท่านก็จะเคารพผู้อื่น และเมื่อให้ความเคารพผู้อื่น ท่านก็จะได้รับความเคารพด้วยเช่นเดียวกัน 8. ความเคารพเมื่อขยายออกจากตัวท่านเอง สู่ครอบครัว ชุมชน สังคม ประเทศชาติ จะก่อให้เกิดสันติภาพขึ้นในทุกหนแห่ง ความเคารพซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งแรกที่จะระลึกถึงในทุกสัมพันธภาพ แสดงออกผ่านแววตา คำพูด กิริยาท่าทาง แล้วท่านจะเป็นที่รักของทุกคน ชีวิตและความสัมพันธ์จะสร้างสรรค์ เติบโต และงดงาม ขอขอบคุณบทความจากคุณธวัชชัย กฤษณปกรณ์กิจ ขอบคุณค่ะ